หนักสุดพีคสุดวันนี้ฝนมากสุด 30-40% อุบลโดนเข้าแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้รับมือ 55 จังหวัดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงสายวันเสาร์ที่ 8 เมษายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพายุฤดูร้อนที่จะเข้ามา 55 จังหวัด รวมถึงในด้านของพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มในช่วงบ่ายจนถึงเมื่อคืนนี้ของพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี และการแจ้งเตือนวันนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างครับ จากที่มีการประกาศแจ้งเตือน ว่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 6 จนถึงในวันนี้ 8 เมษายน 2566 พื้นที่ไหนเริ่มได้รับฝนจากพายุฤดูร้อนรอบนี้กันบ้าง หรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับฝนตกฟ้าคะนองกันเลย ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของฝนในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านภาพแรก ส่งกำลังใจให้ทางบ้านสร้างตะแบง อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ที่เมื่อวานนี้ในช่วงเย็นได้เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ทำให้หลังคาเรือนของชาวบ้านปลิวออกทั้งหลัง และปลิวออกในบางส่วน ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป พื้นที่อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา 7 เมษายน 2566 ได้เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่ม บริเวณพื้นที่บ้านนาจรวยหมู่ที่ 1 ตำบลนาจรวย อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพายุฤดูร้อน แรงลมทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา ได้เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่มที่บริเวณบ้านหัวนา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่บ้านสร้างสะแบง อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ภาพความเสียหาย อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากเพจแจ้งข่าวอุบลราชธานี ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับ ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เมื่อวานนี้ในช่วงเช้า ก็เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มนะครับ ทำให้ลูกทุเรียนกว่า 500 ลูก ร่วงหล่นเกลื่อนกลาดเป็นจำนวนมาก อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณโรโบคอป ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับ เป็นภาพข่าว จากในด้านของพายุฤดูร้อนที่พัดถล่ม โดยเมื่อวานนี้ 7 เมษายน 2566 เวลา 11:30 น.ได้รับแจ้งเหตุจากร้อยตำรวจเอกชัชวาล เพชรนอก ร้อยเวรสภ.บ้านค่ายระยอง ได้รับแจ้งเหตุเกิดฟ้าผ่า ภายในวัดสวนหลาว ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ จึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านค่าย พร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศล เดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ถึงที่เกิดเหตุพบว่าชาวบ้านกำลังยืนมุงดู บริเวณเพิงพักใต้ต้นไม้ขนาดใหญ่ โดยพบรถตู้จอดอยู่ ทั้งหมด 4 คัน เข้าไปตรวจสอบพบว่ามีการผูกเปลนอน ในเพิงข้างต้นไม้ใหญ่ พบมีเศษกิ่งไม้หักเกลื่อนพื้น พบร่างผู้เสียชีวิต เป็นชายนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้น สภาพร่างกายมีรอยไหม้บริเวณศีรษะและลำตัว จากการถูกกระแสไฟจากฟ้าผ่า ใกล้เคียงกันมีผู้บาดเจ็บอีก 3 ราย จากการถูกฟ้าผ่า และมีอาการบาดเจ็บมึนชาตามแขนขาและอ่อนแรง จึงปฐมพยาบาลเบื้องต้น จนอาการเริ่มดีขึ้น ส่วนศพผู้เสียชีวิตนำส่งชันสูตรโรงพยาบาลบ้านค่าย จากการสอบสวนหนึ่งในผู้บาดเจ็บ ให้การว่าผู้เสียชีวิตชื่อนายคุณากรโคลงพิมาย อายุ 49 ปี เป็นพนักงานขับรถตู้ รับส่งพนักงานโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง ก่อนเกิดเหตุได้มาจอดรถพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งเป็นที่พักประจำเพื่อรอเวลาให้พนักงานเลิกงาน ขณะที่ทั้งหมดกำลังนอนพักผ่อนอยู่ในเปล ปรากฏว่าได้มีฝนตกลงมาและมีลมพัดแรง จู่ๆต้องตกใจสุดขีดกับฟ้าผ่าลงมาบนต้นไม้ เสียงดังสนั่นหวั่นไหว แสงไฟสว่างจ้ายังไม่ทันตั้งตัว กระแสไฟจากฟ้าผ่าก็พุ่งตรงลงมาที่ปลั๊กไฟที่อยู่ในเพิงพักนะครับ ก่อนที่กระแสไฟจากฟ้าผ่าจะลงมาสู่ร่างของนายคุณากรผู้เสียชีวิต จนร่างถูกช็อตจนเสียชีวิต ส่วนอีก 3 รายอยู่ห่างจากผู้เสียชีวิต จึงถูกกระแสไฟที่อ่อนแรง แต่ก็ชาไปทั้งร่างกายก่อนที่กระแสไฟจะหยุดลง จึงรอดตายอย่างหวุดหวิด ส่วนผู้เสียชีวิตเพิ่งกินข้าวเที่ยงอิ่มนะครับ ก่อนที่จะไปนอนบนเปลและคาดว่าคงจะมีโทรศัพท์มือถือเป็นสื่อกระแสไฟวิ่งเข้าสู่ร่างกายจนทำให้เสียชีวิตคาที่อย่างที่พบเห็นนะครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบพบว่าฟ้าผ่าลงบนต้นไม้จนกิ่งไม้หักก่อนที่กระแสไฟจากฟ้าผ่าจะวิ่งลงมายังเพิงพัก ซึ่งมีสายไฟฟ้าอยู่นะครับก่อนที่จะลงมายังร่างผู้เสียชีวิตและเตรียมประสานไปยังบริษัทต้นสังกัดที่ผู้เสียชีวิตทำงานอยู่ทราบและแจ้งให้ครอบครัวรับทราบเพื่อรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากคุณกบณัฐพงษ์อ่อนบุญมา ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในวันนี้จะมีฝนบริเวณพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมทะเลจีนใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนให้มีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรและระวังต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วย ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้นะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมากเนื่องจากการระบายของอากาศไม่ดี ส่วนภาคตะวันออกภาคใต้มีการสะสมที่น้อยเนื่องจากการระบายของอากาศในบริเวณดังกล่าวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันร้อนจัดและจะมีลูกเห็บตกบางพื้นที่จากพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดน่านอุตรดิตถ์ตากพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-28 องศาและสูงสุด 35-40 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 20-27 องศา และสูงสุด 35-39 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา 30% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 34-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 31-37 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศา และสูงสุด 31-36 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นระนอง พังงา ภูเก็ต และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-38 องศา จากลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ